สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพบกับหัวข้อคำทำนาย ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันเขาตัดจบคุณแล้วจริงๆหรือไม่นะ มีไพ่เลือกทั้งหมด2ชุดนะคะ ไพ่ชุดที่1ไพ่ชุดที่2ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่1ชุดนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันเขาตัดจบคุณแล้วจริงๆหรือไม่ ต้องบอกเลยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยต่างคนต่างมีทิฐินะ ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครนะคะ คุณก็ยึดถือยึดมั่นในความคิดตัวเองเขาก็ยึดมั่นในเหตุผลของเขา เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในครั้งนี้ที่มีประเด็นกันน่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเขา ตั้งกำแพงขึ้นมาแล้วนะ และเขาก็รู้สึกว่าการตัดจบครั้งนี้เขารู้สึกว่าเขาสบายใจกว่าค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่2ชุดนี้นะ ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันอยู่ในเวลานี้เขาอาจจะห่างหายหายหน้าจากคุณไปสักพักนะคะ เดี๋ยวเขาคิดได้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณเอง เพราะเขารู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้ค่ะ